รีวิวสวนลอยฟ้าแห่งใหม่กลางกรุง ที่ห้างเซ็นทรัลพาร์คตอนนี้นะครับเขาเปิดให้เข้าชมได้แล้วนะครับสำหรับสวนลอยฟ้าแห่งใหม่ โดยที่ไปที่ชั้น 4 เลยนะครับ แล้วทุกคนก็จะพบกับนี่เลยครับ สวนดุสิตอรุณณดุสิตเซ็นทรัลพาร์คบอกเลยว่ายิ่งใหญ่อลังการสวยงามมากนะครับ อยู่ที่ชั้นบนเนี่ยเราสามารถมองเห็นวิวสวนลุม แล้วก็กรุงเทพชั้นในได้เลย โดยสวนเนี่ยตั้งอยู่ที่ชั้น 4 ถึงชั้น 8 ของห้างนะครับ เข้าชมได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ เพราะว่าสวนเขาออกแบบตามหลัก Universal Design ก็คือใครที่มีรถเข็นหรือว่าคนชราเนี่ยก็สามารถเข้ามาได้แบบสะดวกมากๆเลย อีกทั้งพันไม้ยังเป็นพันไม้ไทยทั้งหมดเลยนะครับ ในสวนนี้ สวยมากๆ นี่ มุมถ่ายรูปเยอะมากอยากให้ทุกคนแบบ คือมันสวยจริงๆ ทุกคนต้องมาถ่ายรูปให้ได้นะ และใครที่เริ่มหิวนะครับ บอกเลยว่าไปที่ชั้น G เลย เพราะว่า food court ของเขาเนี่ยอาหารเยอะมาก แล้วก็รวมร้านมิชลินเอาไว้เยอะมาก แน่นอนห้างเปิดใหม่ ร้านเปิดใหม่ก็เยอะเช่นเดียวกันกับนี่ครับ CTM เป็นชานะครับ แบรนด์ลูกของชาตรามือ บอกเลยว่าอร่อยมาก สั่งไปเลยชานมนางงามนะครับ ถ้าไปกินเมนูเนี้ยแนะนำเลย นี่อีกอันหนึ่งครับไวรัลมากๆ แล้วก็คนแชร์เยอะกินเยอะมากกับร้านไข่ปิ้งดังจากนครปฐมนะครับ รวมทั้งโคอิเตะด้วยนะเขามีเมนูพิเศษเมนูใหม่มาเปิดที่นี่ด้วย สำหรับวิธีเดินทางนะครับ มาได้ทั้งรถไฟฟ้าแล้วก็รถไฟฟ้าใต้ดิน รถประจำทางหรือว่าทางด่วนก็ใกล้เช่นเดียวกันรายละเอียดตามนี้เลยนะครับ